สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ ช่วงนี้เริ่มสนุกสนานกับการทำคลิปต่างๆ ปกติจะเป็นคนเขียนบันทึกนะ มีแฟนคลับรออ่านข้อเขียนเยอะ แต่พอทำคลิปรู้สึกว่า <laughs> ดีเหมือนกัน <laughs> เร็วดีไม่ต้องเขียนได้ทั้งภาพทั้งเสียงเจอหน้ากันด้วยนะ เปลี่ยนจากเขียนมาเป็นทำคลิประยะหนึ่งก็คงจะดีเหมือนกันนะครับ พอดีเมื่อวานเนี่ยพูดถึงกล้องนะกล้องสมัยก่อนที่ใช้ฟิล์ม แล้วก็โยงมาว่าสมัยนี้ก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายภาพกันหมดแล้วนะ ก็เลย คิดถึงโทรศัพท์ที่เคยใช้นะครับ เก็บบ้าน ก็เลย คิดว่าน่าจะบันทึกเรื่องโทรศัพท์ไว้อีกสักตอนหนึ่งนะก่อนที่จะไปคุยเรื่องกล้องต่อๆไปนะครับ ยุคที่เปลี่ยนจากโทรศัพท์บ้านมาเป็นโทรศัพท์มือถือ น่าจะปีประมาณ36นะ36 37นะครับ ยุคนั้นเนี่ยโหคือฮามากมีโทรศัพท์มือถือ ต้องเสียตังค์เดือนละ500ไม่ได้ใช้ก็ต้องเสียนะ500นะครับ แล้วก็โทรศัพท์แพงมากนะฮะ โชคดีที่ พอจะมีกำลัง ตามเทคโนโลยีได้นะครับ ไปซื้อโทรศัพท์เครื่องแรก ยุคนั้นต้องโนเกียนะ นี่ยังเก็บอยู่แม้กระทั่งถุงนะ จัดจำหน่ายโดยชินวัตร มาอย่างนี้เลยมาจากร้านเลยนะ นี่คือโทรศัพท์เครื่องแรกที่ซื้อมาใช้นะครับ น่าจะประมาณปี36 36 37แถวนี้ มันคือ โนเกีย ซิตี้แมน เมื่อก่อนกล่องขนาดนี้ นี่เมื่อก่อนกล่องขนาดนี้นะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูว่าเดี๋ยวนี้มันกล่องขนาดไหน ข้างในมีอะไรบ้างนะดู City Man นี่คือในกล่องนะโดนน้ำไปนิดนึงแล้วมันฝนตกรั่วนะครับ มีความคิดว่าจะทำพิพิธภัณฑ์นะทั้งกล้องทั้งโทรศัพท์ นาฬิกาอะไรเนี่ยเยอะมากนะ นี่คือ City Man สมัยนั้น หน้ากากไม้นี่คือซื้อหน้ากากมาแปะเองแต่งนะ เนี่ยคือสมัยก่อนนะครับ เสานี่คือมีเสาสั้นเสายาว นี่คือ City Man เครื่องแรกที่ใช้นะครับ ยุคนั้นเนี่ยโอ้โห ตัวนี้ 38,000 จำได้นะปีประมาณ35 36แบตขนาดเนี้ยแบตตัวยาวขนาดนี้นะครับ ใส่แบตอย่างนี้ นี่ อย่างนี้พร้อมใช้ <laughs> แล้วเราก็ซื้อแบตเยอะมาก อันนี้คือที่ชาร์จแบตในรถ charger ในรถ เสียบในรถนะครับ มีแบตเพิ่มนะซื้อมานะครับ แท่นชาร์จแบต แท่นชาร์จแบต ดูหัวชาร์จดูหัวชาร์จสมัยนั้นดูหัวชาร์จสมัยนั้น ขนาดนี้ ตัวขนาดนี้ ดู ใหญ่โตมโหฬาร เคสหนัง เวลาเราใช้เราก็ใส่เคสหนัง เคสหนังมากับเครื่องเลย ก็เป็น ยุคนั้นเป็น ชินวัตรเนาะ เขา มีเครือข่าย โทรศัพท์ที่เป็น ดาวเทียมของเขาเองใช่ไหม ชินวัตรตอนนั้นชินวัตร เก็บ ค่าใช้โทรศัพท์นี่โอ้โหรวยกันเลยนะขนาดไม่ได้ใช้ยังเดือนละ500ใช้นี่นาทีละหลายบาทก็ใช้อย่างนี้เหน็บเอวไว้ <laughs> ใช้นี่ ตัวแรก ใช้โทรศัพท์ตัวนี้อยู่สักพักหนึ่งใหญ่โตนะครับ ยุคนั้นต้องโนเกียยุคนั้นต้องโนเกีย เก็บไว้อยู่ City Man นะ พร้อมถุงนะครับ หลังจากนั้นก็ยังโนเกียมาเรื่อยๆนะฮะ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้ใช้ โนเกีย N72 เปิดกล่องดิ เปิดกล่องนี้ยังครบเลยนะ N72 ที่เก็บไว้นะ คู่มือถุงทั้งหลาย แพ็กเกจจิ้ง โอ้ยังครบสวยงาม นะฮะ ตัวชาร์จแบต อยู่นี่ เปิดไปนะคู่มืออยู่ข้างใน แต่ <laughs> โทรศัพท์ไปไหน <laughs> โทรศัพท์ไปไหน โนเกีย N72 ของเราไปไหนจำได้ว่าอยู่ตู้ข้างล่างนะครับ ก็เลยเจอแต่กล่อง แต่เราไม่ได้ turn โทรศัพท์แน่นอนเราไม่ turn โทรศัพท์ จาก N72 นะเราก็ใช้ตัวนี้ N70 N70 นี่ ใช้อยู่พักหนึ่งนะ จนพังอ่ะ 10 แล้วตัวนี้จำได้ฝากน้องซื้อ N95 N95 ก็ใช้อยู่พักหนึ่งเหมือนกันตัวสไลด์มันเล็กดีใส่กระเป๋ากางเกง ก็ยังเป็นสาวกโนเกีย โนเกียตัวสุดท้ายที่ใช้คือตัวนี้นะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงมากนะครับ 3310 ตัวนี้นะตกกระจายยังไงก็ยังแยกร่างอย่างก็ยังใช้งานได้นะ จอเป็นขาวดำเนาะนะครับนี่ตัวนี้ตัวสุดท้ายที่เป็นโนเกียนะที่ใช้อยู่ ที่ผ่านมือนะครับ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนยี่ห้อไปเป็นโซนี่ เพราะว่าเขาบอกว่ากล้อง จากโทรศัพท์โซนี่นี่สุดยอดนะสุดยอดมาก เราก็ซื้อโทรศัพท์โซนี่รุ่นสุดยอดนะก็คือตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้เลย Xperia Z1 ดังมากตัวนั้นแพงด้วยตัวนี้ แต่ดีไซน์สุดยอดนะสวยมาก Z1 ให้ดูกล่องใช่ไหมนี่เห็นไหม กล่องเหลือแค่นี้นะ ลองเทียบกันดูนะเทียบกันดู อันนี้คือ กล่อง Z1 ซึ่ง Z1 นี่ก็น่าจะใช้ น่าจะ เกือบ 20 ปีนะ10 ปีบวกอ่ะ นี่กล่อง Z1 ชอบมากหน้าตา Z1 เขาจะ เรียบหรู เรียบหรูแล้วใช้ตัวนี้นานมากแล้วกล้องสวยมากตัวนี้ ดีไซน์ปุ่มเปิ่มอะไรนี่บอกโห กันน้ำเคยตกน้ำเคยเข้าไปในถังซักผ้าด้วยเครื่องตัวนี้ เสร็จแล้วออกมาใช้งานได้ต่อ โดนปั่นไปรอบหนึ่ง แต่ว่าไปทำตกที่ไหนสักที่หนึ่ง ตกแล้วตรงนี้ ขนาดปุ่มนี้ยังยุบไปก็ยังใช้ได้นะ แต่อย่างว่าพอเลย วัยที่ เทคโนโลยีมันผ่านไปแล้วเนี่ยเราก็เก็บแม้ว่ามันยังเปิดติดอยู่ แต่ชอบมากดีไซน์สวย Xperia 1 ก็เป็น แพ็กเกจจิ้งที่ยังสวยงาม เทียบกล่องกันดู เมื่อกี้โนเกียใช่ไหม กล่องประมาณนี้ เท่านี้โนเกีย ปิดดีๆ แพ็กเกจจิ้งที่เปลี่ยนไป นี่กล่องโนเกีย ก็จะประมาณนี้ Cityman รุ่นที่ 1 พอ N72 ก็ยังใหญ่อยู่เหลือแค่นี้ N72 นะ พอมาเป็น โซนี่เหลือกล่องแค่นี้เหลือกล่องแค่นี้เอง เล็กลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นโซนี่ อีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็คือตัวนี้โซนี่ตัวนี้ ตัวนี้ใช้แป๊บเดียว มันช้า ซื้อมาเป็นหมื่นเหมือนกัน ชื่อใจร้อนซื้อมันพังแล้วก็รีบไปซื้อ คือซื้อมาแทนตัวนี้พอตัวนี้ตกเสร็จปั๊บ เข้าไปอยู่ในถังซักผ้าแล้วก็ซื้อตัวนี้ ตัวนี้ช้ามาก พอตัวนี้กลับมาใช้ได้ อันนี้เลยไม่ใช้ <laughs> นะครับ นั่นคือโทรศัพท์มือถือ ที่ผ่านมือมานะ เดี๋ยวนี้ตายแล้วนะครับ ทั้งโนเกียก็หมดแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะผ่านยุคความเปลี่ยนแปลงมานานขนาดนั้นนะ โอ้โนเกียนี่น่าจะ ตัวนี้นะ City Man นี่น่าจะนะ30 ปีได้นะ ยังเก็บอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้โทรศัพท์มือถือก็ เทคโนโลยีก้าวไกลมากมายนะเป็นมากกว่าโทรศัพท์ทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์มือถือหมดแล้ว แม้กระทั่งธนาคาร จองตั๋วรถจองเครื่องบิน ทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์มือถือหมดแล้วนะครับ หมดยุคอันนี้แหละ <laughs> พวกนี้กลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ไปหมดแล้วนะแต่ก็ยังเก็บไว้เป็นที่ระลึก ในช่วงหนึ่งที่เราเคยใช้ ครับก็เป็น คลิปสั้นๆนะคุยเรื่องโทรศัพท์มือถือที่สมัยก่อน เป็นแค่โทรศัพท์ก็ดีใจกันแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นทุกอย่างนะครับ แล้วก็ยี่ห้อที่ เคยโด่งดังนะฮะก็ตายไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มี Samsung iPhone ที่เป็นเจ้าตลาดนะครับ Sony ก็ยังขายอยู่ แต่ว่ายอดขายน้อยมาก คนใช้น้อยมาก ตัวท็อปของ Sony ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 50,000 บาท นี่ตอนนั้นซื้อ ลดลงมาเรื่อยๆเหมือนกันนะ Sony ตัวนี้ก็ 20,000 กว่าบาท เดี๋ยวนี้ 4-5 หมื่น 4-5 หมื่นบาท กลายเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องมีนะครับ ครับก็คุยเรื่องโทรศัพท์เล่นๆนะครับ ยังมีอีกหลายตัวเยอะแยะ แต่ว่ากระจุกกระจิก <laughs> กระจุกกระจิกลองนู่นลองนี่ซื้อมาเยอะแยะหมด ตามภาพที่เห็นแวบๆตอนต้นนะครับ ครับ คุยกันสนุกๆครับ สวัสดีวันอาทิตย์ครับ ขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ